สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษนะคะ วันนี้มาพบกับคลิปของชาวราศีเมษอ่านแบบ general reading นะคะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ อ่านแบบทั่วๆไปนะคะ ถ้าใครคิดว่าชอบก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าดูแล้วอุ๊ยไม่ตรงเลย ไม่มีพลังงานอะไรดีๆให้กับตัวเราเลย ก็เลื่อนผ่านไปเลยนะคะ แต่ถ้าใครคิดว่าฟังแล้วเอาไปปรับใช้เพื่อที่จะระวังตัว แล้วก็ไว้ย้ำเตือนเวลาที่เราคิดจะ ถึงจุดนี้แล้วเอ้ยไพ่เขาเคยเตือนเรานะอะไรเงี้ยมันก็ยังที่จะช่วยเราได้นะคะ อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เขาบอกว่าที่ผ่านมาคุณเหนื่อยมาก ประสบปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน แล้วก็การร่วมทุนร่วมหุ้นอะไรประมาณเนี้ย มันมีความวุ่นวาย มันมีความไม่ลงตัวทุกอย่างเลย มันทำให้คุณเหนื่อยมาก เหมือนคุณต้องต่อสู้อยู่ตลอดเวลานะคะ ที่ผ่านมานะคะ และณตอนนี้การเงินของคุณนะตึงตัวมากเลยนะคะ หมุนไม่ทันก็ว่างั้นเถอะ เหมือนเงินที่กู้ยืมมาในสภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองตอนเนี้ย มันหมุนไม่ทันจริงๆ แล้วคุณก็ยังเอาไปลงทุนกับพวกธุรกิจที่มันผิดกฎหมายนะคะ ที่มันเป็นธุรกิจที่เป็นสีเทา เป็นธุรกิจที่เสี่ยงกับกฎหมาย เป็นธุรกิจพวกบ่อนการพนันตัวอย่างนะคะ หวยหรือ อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ ธุรกิจที่ขาวสะอาดอะค่ะ คุณจะโลภมากเลยนะคะ มีความโลภมาก โลภแต่คุณไม่ได้มีความสุขเลยนะ คุณถือเงินไว้ คุณก็ยังกังวลอยู่ คุณถือเงินไว้ด้วยความกังวลนะคะ ไม่ได้ด้วยความแฮปปี้นะ บอกเลย เพราะว่าคุณระวังการคดโกงด้วยนะคะ จะมีการหักหลัง มีการคดโกง ทั้งนั้นที่คุณเป็นคนที่แบกภาระหนักที่สุดนะคะ <coughs> ในใจของคุณเนี่ยคิดถึงความรัก ที่มันต่างวัยอะค่ะ หรือว่าคิดอยากจะขอคืนดีกับ คนที่เราเคยทะเลาะกัน ทะเลาะเบาะแว้งกันไป หรืออย่างไรก็ตาม ในใจคิดถึงแต่ความรัก อยากจะขอคืนดี อยากจะ กลับไปคุย กลับไปพูดจากัน อยากจะไปปรับความเข้าใจกัน อะไรประมาณนี้นะคะ เขาบอกให้ระวังเรื่องการทำผิดศีลธรรมนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงครอบครัวของคุณ คุณจะต้องเข้าวัด หรือไม่ก็ บวช หรืออะไรก็ตาม หรือให้ระวังเวลาไปงานมงคลต่างๆ ก็ให้ระวังไว้บ้างนะคะ หรือถ้ามีงานมงคลก็ให้คิดดีๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในภาวะที่อาจจะยังไม่พร้อมนะคะ เพราะว่ามันจะส่งผลไปถึงครอบครัวของคุณว่าเฮ้ยมันจะผาสุกไหมในภายภาคหน้าจะมีความสุขไหม การงานของคุณรุ่งเรืองนะคะ ตอนนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าคุณ ผ่านตรงจุดนี้ไปได้ จุดที่เตือนได้นะคะ ครอบครัวคุณจะสมบูรณ์พูนสุขนะคะ จะแฮปปี้ลันลา มีความสุขกันมากเลย การงานก็จะรุ่งเรืองเข้ามา แต่การงานที่ระวังก็คือมีเบื้องหลัง จะต้องมีการโดนคดโกงนะคะ ระวังจะมีการโดนขอยืมเงิน หรือจะต้องเอาเงินไปช่วยเหลือเขา หรืออาจจะมีเรื่องต้องมีเหตุให้ต้องเสียเงินนะคะ ไม่ลดเสียก็เสียเงิน เพราะอะไรบางอย่างเนี่ยค่ะ ยังไงก็ต้องเสียเงินค่ะ อาจจะโดนเรี่ยไรก็ได้นะคะ หรืออาจจะโดนขอเงินจากคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัว หรือจะต้องช่วยเขาเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องเสียเงินนะคะ จะมีการเดินทางไกลนะคะ เดินทางข้ามจังหวัดอาจจะโดยเครื่องบิน หรืออาจจะโดยรถยนต์นะคะ ถ้าในไพ่แล้วมันอาจจะไปไกลได้ถึงประเทศแถบเอเชียเลยนะคะ แต่ณตอนนี้ถ้าเป็นโควิดก็คิดว่ามันน่าจะยากอยู่นะคะ น่าจะเป็นการเดินทางโดยเครื่องบินภายในประเทศหรือรถยนต์นะคะ อาจจะมีการ ไปทำอะไรบางอย่างให้มัน balance นะคะ เรื่องการงานเนี่ย แต่ถามว่าเหนื่อยไหม คุณเหนื่อยมากเลยนะคะ งานเนี่ย อาจจะต้อง เหตุผลที่คุณจะต้องไปเนี่ย คุณอาจจะต้องไปช่วยเหลือคนบางคน หรือใครหรืออะไรบางอย่างที่คุณจะต้องเข้าไปจัดการให้มันสมดุลกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนมันไม่โอเค ต้องได้คุณคนเดียวที่จะเข้าไปเคลียร์ทุกอย่างนะคะ ยังไงก็ตามให้ระวังเรื่อง การ ร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะ อาจจะโดนคดโกงได้นะคะ ให้ดูดีๆนะ แล้วก็อย่าโลภนะคะ ความโลภไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ แล้วคุณจะต้องระวังตัวอยู่ตลอดเวลา คอยกุมเงินไว้ แต่ไม่รู้จะไว้ใจใครได้นะคะ ยังไงก็ตามขอเตือนว่าให้สวดมนต์ทำบุญไหว้พระเข้าวัด วัดใกล้บ้านก็ได้ค่ะ ที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ๆนะคะ เข้าไปกราบสวดมนต์ขอพรดูนะคะ เผื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาในทางที่ไม่ดี มันจะได้ผ่อนหนักให้เป็นเบา วันนี้ยังไงก็ตาม คลิปนี้ ขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ